ผมจะขอถามทุกท่านว่าถ้าให้นึกถึงกษัตริย์ที่มีกองทัพ ดินแดน ความมั่งคั่ง อำนาจ และความฉลาดหลักแหลมมากที่สุด คุณจะนึกถึงใครเป็นอันดับแรก สำหรับผมไม่ใช่ฮิตเลอร์แน่นอน เป็นโลกทุกท่านขอต้อนรับสู่รายการเล่าไปเรื่อยกับผม BB นี่คือรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวภูตผีและตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก ฉะนั้นเอาเวลาดูคลิปนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ถ้าให้พูดถึงกษัตริย์ของเยรูซาเล็มที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะหนีไม่พ้นใครไปไม่ได้นอกจากกษัตริย์โซโลมอน แล้วทุกท่านรู้หรือเปล่าว่าโซโลมอนเขามีที่มาอย่างไงถึงว่าเป็นกษัตริย์ได้ แล้วพ่อแม่เขาเป็นใคร แล้วตำนานของปีศาจทั้ง 72 นั้นมีความเป็นมาอย่างไง วันนี้เราก็เลยจะมาเล่ากันดีกว่า สำหรับคนที่ดูอนิเมะหรือว่าเล่นเกมกันเยอะๆ ก็น่าจะสังเกตได้ว่า สื่อในแต่ละแบบมักจะหยิบยกตำนานต่างๆ กลับมาเล่า หรือว่าตีความใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย หรือว่าดัดแปลงมาใช้กับเรื่องราวของตนเอง ยกตัวอย่างตำนานที่ถูกหยิบยกมาใช้มากที่สุดตำนานหนึ่งนั่นก็คือตำนานของกษัตริย์โซโลมอนแล้วปีศาจทั้ง 72 ตน ซึ่งถ้าใครเคยเล่นเกม Fate Go มาก็คงจะต้องเคยเจอโซโลมอนที่เป็นบอสหลักประจำซีซั่นแรก หรือถ้าเกิดคุณเคยดูเรื่องยูกิโอ ก็น่าจะคุ้นๆชื่อปู่ของยูกิที่มีชื่อว่าโซโลมอนบุโต เรียกได้ว่าชื่อโซโลมอนนั้นมีบทบาททั้งสื่อเกมและการ์ตูนหลายเรื่องมากเลย แต่ว่าตำนานโซโลมอนจริงๆนั้นมาจากพระคัมภีร์ทางศาสนา ซึ่งเข้าเรื่องเลย ตำนานของกษัตริย์โซโลมอนหรือว่าซาโลมอน ตามพระคัมภีร์ไบเบิลเกิดขึ้นประมาณ 900 ปีก่อนคริสตกาล ณ กรุงเยรูซาเล็ม อาณาจักรอิสราเอล ซึ่งโซโลมอนนั้นเป็นบุตรของกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ผู้ครองอาณาจักร ณ ตอนนั้นเผื่อใครสงสัยว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นใคร ถ้าคุณเคยอ่านนิทานของคริสต์มาก็น่าจะคุ้นๆกับไอเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มันเขวี้ยงหินฆ่ายักษ์ไปหนึ่งตัว นั่นแหละดาวินคนนั้นเลย โดยชื่อของโซโลมอนจะมีชื่อรากมาจาก SLM ที่แปลว่าความสงบ ส่วนในศาสนาอิสลามจะมีชื่อว่าสุไลมาน หรือตามฉายาก็คือซาโลมอน ผู้ทรงปัญญา หรือถ้าตามพระคัมภีร์ฮิสบูลในศาสนายูดาห์ก็จะใช้ชื่อว่า JDDR โดยในช่วงปลายรัชสมัยของกษัตริย์ดาวิด พระองค์ทรงประชวรด้วยเหตุนี้จึงเกิดการแย่งชิงบัลลังก์ขึ้น โดยเจ้าชายอาโนดิยาซึ่งเป็นบุตรของพระนางฮักกี้ หนึ่งในชายาของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งได้ประกาศตนขึ้นครองราชย์เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ที่แท้ทรูแต่การขึ้นครองราชย์กลับล้มไม่เป็นท่า ด้วยแผนการของบัสเซบา และก็นักพยากรณ์นาธาน ในการโน้มน้าวทวงสัญญากับกษัตริย์ดาวิดให้แต่งตั้งโซโลมอนขึ้นเป็นกษัตริย์แทน ก็ถึงแม้ว่าโซโลมอนจะเป็นพระอนุชาของเจ้าชายอาโนดิยาก็ตาม โดยเนื้อความส่วนนี้จะบันทึกไว้แค่ในคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้นนะครับผมมันในคัมภีร์อื่นจะไม่มี ก็ต่อเลย การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์โซโลมอนนั้น ท่านขึ้นครองราชย์เพียงตั้งแต่แค่อายุ 15 ปี เมื่อกลายเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลแล้วด้วยการที่ชี้แนะกษัตริย์ดาวิด จากนั้นกษัตริย์โซโลมอนก็ได้เริ่มกวาดล้างครั้งใหญ่ รวมไปถึงแม่ทัพโยอาบด้วย ซึ่งเป็นคนสนิทของพระบิดาท่าน จากนั้นก็ได้เริ่มแต่งตั้งมิตรสหายที่มีอำนาจในราชสำนักมากขึ้น ทั้งฝ่ายศาสนา ฝ่ายทหาร กำลังพลเรือน เรียกได้ว่า รวบรวมอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ในคนคนเดียวเลย หลังจากนั้นก็จะได้มีการสร้างตลาดและฐานทัพตามหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างๆ สร้างความมั่งคั่งให้อาณาจักร กษัตริย์โซโลมอนก็ได้ทรงเป็นผู้ปกครองที่เรียกได้ว่าอยู่เหนืออาณาจักรทั้งหลาย ตั้งแต่แม่น้ำยูเฟรติสไปจนถึงแผ่นดินของชาวฟิลิสเตียและเขตแดนประเทศอียิปต์ ชนชาติต่างๆเหล่านั้นก็ได้นำน้ำมาบรรณาการและถวายเป็นรับใช้ พระองค์ตลอดพระชนมายุ และก็สร้างสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรแห่งไทย ไม่ใช่ไทยนะไทย แห่งเฟนิเซีย ด้านการค้าและสะสมความมั่งคั่ง แล้วก็ออกหาเส้นทางการค้าใหม่ๆที่แลกเปลี่ยนทรัพย์สินมีค่า เช่นเงินทองคำไม้ ไข่มุก และก็งารวมไปถึงสัตว์ป่าหายาก จนมีการบันทึกไว้ว่ากษัตริย์โซโลมอนแห่งเยรูซาเล็ม เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งมากที่สุดในคัมภีร์ไบเบิล ว่ากันในเรื่องอัศจรรย์ของท่านจากพระคัมภีร์กันบ้างดีกว่า ในคัมภีร์ไบเบิลมักจะยกว่าโซโลมอนนั้นเป็นกษัตริย์ที่มีความปรีชาและก็ทรงปัญญาที่สุด และว่ากันว่าสติปัญญาอันหลักแหลมคมของท่านนั้นมาจากพรสวรรค์ โดยบันทึกในหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 1 กล่าวว่าพระเจ้าได้มาพบโซโลมอนในความฝัน และก็ได้ประทานพรให้โซโลมอนหนึ่งอย่าง ซึ่งโซโลมอนก็ได้กล่าวขอสติปัญญาไป และก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นคำขอที่ว่าไม่เห็นแก่ตัว อย่างการมีชีวิตอันยืนยาว หรือว่าการกำจัดศัตรู หรือว่าขอความมั่งคั่ง พระเจ้าก็จึงได้ประทานให้กษัตริย์โซโลมอนนั้นมีพระปรีชาญาณ และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกแขนง มีความรอบรู้เหลือคณานับประดุจเม็ดทรายที่ชายทะเล กิตติศักดิ์ของพระองค์นั้นได้แพร่ไปถึงบรรดาชนต่างๆที่อาศัยอยู่โดยรอบ และนี่ก็คือตำนานของกษัตริย์โซโลมอนตามพระคัมภีร์ไบเบิล แต่ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นมรดกตกทอดจากกษัตริย์โซโลมอน และมีผลกระทบต่อวงการเกมและการ์ตูนจำนวนมาก นั่นก็คือ The Lesser Key of Solomon หรือกุญแจย่อยของโซโลมอน มาตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อกัน แต่ถ้าเป็นชื่ออย่างเบล เอสโมเดียส อามอน เบเลียส เอราทอส หรือว่าบราบาทอส มอแลก และก็ไพมอน ปีศาจทั้ง 72 ตนของโซโลมอนที่ไปโผล่ในเกมต่างๆมากมายก็น่าจะ เข้าใจกันได้มั้ง ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมนต์อสูรให้เรียกใช้หรือว่าศัตรูตั้งแต่กิกี้ไปยันข้าง ถึงยันบอส ก็น่าจะมีชื่อนี้ไปยุ่งเกี่ยวบ่อยๆ หนังสือตำราเวทนี้แท้จริงแล้วไม่ได้มากับตำนานกษัตริย์โซโลมอนนะครับผม แต่ว่าเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 17 โดยไม่ปรากฏหลักฐานของผู้แต่ง ซึ่งก็ยังถูกใช้อย่างแพร่หลายในหลักสูตรปีศาจวิทยา ศึกษามาก็เพิ่งรู้ว่ามันมีหลักสูตรปีศาจวิทยาด้วย โอเค แต่ว่ายังถูกเรียกในชื่ออื่นๆ เรียกว่า คาวิส คราววิล่า ซาโลมอนิกส์ หรือว่าเมเกทัส ชื่ออ่านยากมากเลยบอกตรง โดยเป็นการรวบรวมประวัติของปีศาจตนต่างๆไว้ โดยสืบย้อนได้ไปจนถึงยุคศตวรรษที่ 14 แบ่งปีศาจตนต่างๆออกเป็นลำดับชั้นอย่างเช่น King Brief Marquis Earth Knight และก็ President ไม่มี Evil นะ President เฉยๆในหนังสืออ้างว่าประพันธ์โดยกษัตริย์โซโลมอนเองเลย แต่ว่าศัพท์และยศต่างๆที่มอบให้ปีศาจอย่างมาควีนหรือว่าเอิร์ธนั้น ไม่ได้ปรากฏในสมัยของโซโลมอน อีกทั้งยังมีบทสวดของพระเยซูและก็พระตรีเอกานุภาพในหนังสือด้วย หนังสือกุญแจย่อของโซโลมอนจะมีรายละเอียดของภูตการอัญเชิญเพื่อใช้งาน ซึ่งรายละเอียดนี้รวมไปถึงตราผนึก และพิธีกรรมซึ่งจะเป็นในการควบคุมปีศาจนั้นด้วย โดยหลักแล้วกุญแจของโซโลมอนก็จะเป็นเหมือนหนังสือรวมศาสตร์เวทและมนต์อัญเชิญปีศาจต่างๆ และเทวทูตต่างๆ ทั้งที่จารึกขึ้นใหม่ในหนังสือเล่มนี้เองหรือว่า ราชาปีศาจจากหนังสือพันธสัญญาต่างๆ โดยเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้คือการอธิบายปีศาจตนต่างๆไว้ ทำให้กลายเป็นแหล่งข้อมูลในการสร้างตัวละครในเกมหรือว่าสื่อต่างๆที่มีอิทธิพลกับวงการเกมและการ์ตูน ในฐานะสื่อยุคใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เรื่องปีศาจของโซโลมอนทั้ง 72 ตัว ถ้าให้เล่าในคลิปเดียวคงจะยาวมากๆเลย เอาเป็นว่าผมจะเอาไปทำเป็นคลิปแยกย่อยดีกว่า เพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็เจาะลึกรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้น งั้น EP ต่อไปเรามาเริ่มจากปีศาจของโซโลมอนกันดีกว่า ส่วน EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เสียงก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดเสียงไม่ค่อยดีก็ ยังไม่หายไข้เท่าไหร่ครับผม เรียกได้ว่าอัดทั้งที่ยังเจ็บคออยู่นี่แหละ <laughs> งั้นสำหรับ EP นี้ก็จะมีแค่นี้ ส่วน EP ต่อไปเราจะมาทำเรื่องของปีศาจโซโลมอนกันแบบเจาะลึกกันดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปของเรา แล้วก็ไปกดติดตามเพจด้วย เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย